มองรถโซมันดุ สบายดี สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรถนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิกลับล้องชานเลยเนาะหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปตั้งว่า 3-4 มื้อแล้วเนาะตอนนั้นน้องโมนาบ่สบายเป็นไข้ตอนนี้ก็ดีขึ้นละมีแต่ยังแต่ไอน้อยนึงเนาะ ก็เลยว่าจะไปทำบุญอยู่ที่ล้องชานนะ เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเลยเด้ทุกคน ก็เลยว่ากลับบ้านเนาะกลับสองคนกับน้องโมนาสำหรับน้องลี่นั่นแม่นสิกลับ วันพฤหัส เพราะว่ามื้ออื่นวันพุธทันน้องลี่ค่ะเซ็งเนาะ ตอนนี้ก็มาขึ้นรถอยู่สายใต้เพราะว่าสิขึ้นอยู่สายเหนือแต่ว่าบ่ทัน ก็เลยว่าขี่รถนำมาฮอดสายใต้เนาะให้อายมาส่ง คนเต็มเลย ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดระหว่างทางรถเพ เป็นน้ำน้องโมนามาน้ำบ่ <laughs> รถตับบันมันทางพื้นมันต่ำก้อนหินแล้วมาแล้วนะทุกคนลาทางลุ่มมันรุดมันไปต่อบ่ได้เพราะว่ามันเตี้ยเตี้ยซะเนาะ อยู่ระหว่างทาง ดีแต่อันรถอันอีกคันหนึ่งใส่สมบูรณ์มาเนาะ ตอนนี้อยู่ถึงป่า อยู่ถึงป่าเลยทุกคนอยู่ถึงป่า ฝนก็ ตกยิบยิบอยู่เนาะแต่ว่ายังพันแห้งเทื่อ เดี๋ยวถ้าอีกจังน้อยเพิ่นแปลงนะคะ รถตู้ น่าจะอีกดนอยู่
ป้าบริจาคอะไร
มองรอซอมันรุด
โอ้ยมีไอ้กินไรอ๋อโย
<laughs>
นอนแท้ละ มาอีกก็คือ ตัวนี้บร้อนนะตัวนี้เด้อ ตัวนี้ได้แต่สองต้นธรรมดานะกิน
เอามาเห็นได้มาเห็นทางหลัง รอบหน้านี้ซื้อตัวยาวเป็น
บ่หิวข้าวว่าโมนา ยังวะ บ่ได้ซื้ออิหยังมากินน้ำก็บ่ได้ซื้อหิวน้ำได้กับปานนั้น ตอนนี้ติดอยู่กลางป่า ถ้าฝนตกมานี่บ่มีหม้องอยู่เลยแท้ทุกคน ไปมาลูก คันว่าย่างนี่ก็สิยังโดนเนาะเพราะว่ามันยังไกลอยู่ได้อยู่ครึ่งทางอีกประมาณ20กว่าลักนะทุกคน
โอ้ กินไวแล้วบ่มีน่ะ
อันใดมันหักลูก ทางร่มมันหัก
ให้รถมันต้นเอาแล้วใกล้ๆนี่แหละ
ยังไกลอยู่วะ ยังบ่ไกลวะ
ยังไกลอยู่
ยังไกลตินี่
เออ
ขอติดรถเข้าเมืองเนาะ เอ๊ะทางรูปมันฮักเพิ่นเล่นมาแล้วแบบขึ้นภูแล้วเพิ่นเล็งด้วยความไวแล้วทางรูปมันหัน ไปตำเอาก้อนหินแล้วมันหลุดเลยทุกคนหลุดแล้วแบบมันเตี้ยนะมันไปบ่ได้ เต็มมาทางนั้นกันเลย คันนั้นก็เต็มคันนี้ก็เต็ม ย่าง ย่างได้ย่างเลย
โอ้ยแล้ว เราไปจากคนคุยเด้อ
อันนี้รถแก่แห่เพิ่นจะไปบ่อคำกันเนาะรถเที่ยวทางหลายขนาดแล้วก็ทางก็ค่อนข้างว่าพี่เนาะยามฝน ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วทุกคนนะฝนตกแล้วเนาะบัดนี้
เราจับมันฮัก
ฝนตกแล้วค่ะแล้ว <laughs> ได้ท้าแล้วเนาะบัดนี้
เราสามเลยไปถามเบื้องฮันไอ้อันสามแยกกันน่ะ
หันในเด้
ฮันใหญ่ของไอ้คอนนั่นน่ะ แต่ว่าของตัวนึงตั้งนี่
เต็มอัดแล้วว่าคันนั้น
บ่เต็ม
เอาเราสามประมาณนั้นไปเด้อ
มาไปไป
ไปแล้วเนาะ
<laughs> ไปลองสะ เบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน โอ้เต็มไปได้อยู่อ่ะเต็มอัดเลย
เครื่องลายเลย ได้หลังคาฮะ
เอารถกูได้มีเครื่องหลักกับบุไป เอาผู้บุมีเครื่องนี่
เฮาได้บ่หลายนะ
ได้ 4-5 คนนี่แหละ
นั่นละก็เด้อ
เฮามีตัวเทียนนั่นดิ
อย่าให้กันเด้อ
ไปมุนาขึ้นนี่ไปนั่งกับไอ้ ฝนตกแล้ว อุปสรรคมากอันนี้เปลี่ยนคันใหม่ คันนั้นเป้ มาเบิ้งคันนี้เนาะ
เอาอันนี้ขึ้นมา บ้า เอาตัวนี้ใส่ไป
เออได้อยู่ได้อยู่สองสามคน
โอ้พวกนั้นยืนกันได้นะใกล้นะหรอก
ยังไกลปะ
นี่ก็ฮัด พื้นที่เลย
เล่นมานะขึ้นเขา
เครื่องหลักเอาไปได้เด้อเครื่องหลักได้
ขึ้นได้ปะ ขึ้นไปนั่งข้างล่างคนแหละสุดคน <laughs> ไป อ่านโมนาขึ้นก่อนป้าสิไปเอาเครื่องมัน อ่านปลดเกิบแล้ว
เปียกบ่ละเด้อ
ฮอดล้องสาดแล้วเด้อทุกคนนี่ ต่อรถมาฮอดล้องสาดแล้วฝนบ่มีจักเม็ดทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปเราซอกซื้อไอ้ยังกินก่อนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา2 โมงกว่าเขาออกมาตั้งแต่10 โมงปลายนิดนึงเนาะพอดีรถไปเพอยู่ทางเทิงก็เลยว่า ได้ต่อรถไฟสมบูรณ์มา คนเต็มอัดเลย เครื่องของหาวันไม่ได้เอามาเลยฝากไว้นำรถคันนั้นเลย แต่ว่าตอนนี้มาเลาะซื้ออันกินก็เนาะ ไปมองนะ กินข้าวกับหยัง เบิกเขาไปกินขนมมาเลยว่ากินอะไรวะ กินหองทองก่อน เพราะตอนนี้อยู่ตลาดรองซานตลาดใหม่เนาะ
กินมาผีสิ
มันมีอะไรเลยไปกินขนมเอาเนาะ ซื้อน้ำกับขนมกินเอา พอดีมาฮอดลองสารฝนบ่ตกแต่ว่าอยู่ถึงฝนมันตกแห้งขนาดเลย เครื่องเฮาก็เลยว่าฝากไว้นำรถคันนั้นเลย สิไปลัดเอาอยู่เหือนเอาเนาะ มาฮอดลองสารแล้วฝนมันบ่ตกฮ้อนกับฮ้อนนี่บัดนี้ โอเคค่ะทุกคนจะไปเจอกันอยู่เหือนเนาะตอนนี้ท้าแม่น้องป่านมาฮับอยู่เนาะ ตอนนี้แม่บางมาฮับไปได้ทุกคนนี่ น้องโมนาไปแม่น้องแม่นำแม่น้องป่านเนาะ บัดอยู่พี่ฝนบ่ฝนอยู่เวียงฝนแท้ฝนว่าน้ำเจอว่าท่วมทีบท่วมแดน ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ห้างนี่ละเมื่อ <laughs> ไป วันพฤหัส แล้วบอกเพื่อนพี่มันอยู่มาพร้อม อยู่ก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนว่ะ เข้าหั่นแหละ วันอาทิตย์ละเมื่อพร้อมกัน มักยอกเลยได้ ตอนนี้ฮอดเหือนแล้วเด้อทุกคน ฮอดบางกี้นี่กินข้าวแล้วแล้วเนาะ แต่ว่ารถ ที่เฮาขี่มาแต่เวียงหั้นยังมาบ่ฮอดเทื่อแล้วก็เครื่องเฮาก็ยังอยู่นำเพิ่นพู้นเนาะบ่ฮู้ว่าจักโมงสิเพิ่นสิบ่ฮอดลองสารเนาะเพราะว่ารถเป้อยู่ทางเทิงคอยผู้พู้นน่ะทุกคน แต่ว่า ใกล้สิฮอดบ้านนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่คอยผู้ฝนตกได้นะตอนเฮามาหั้น ประมาณจักโมงยังบ่ฮู้เครื่องน้องรถทันมีเทียนมีเครื่องของโอ้มานก็ได้ มันเกาะขาอยู่ มาสุดนี้ใหญ่เลยเนาะ หาก็กินข้าวแล้วเนาะทุกคน เบิ่ง <coughs> มันหยอกแก้วให้ได้มาไหมนี่ <laughs> อีแพนด้า ไปไป <laughs> ประมาณนี้ พอดีลงมาแล้วฟ้ากะแจ้งจังปางนี่ บ่มีลม บ่มีฝนอีหยังเนาะ แต่ว่าอยู่คอยภูพุ้นแม่นฝนแฮงอีหลีเนาะทุกคนนี่ บรรยากาศ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC เบิ่งเด้อเนาะ กะสิอยู่ประมาณ 2-3 มื้อ เพราะว่าวันที่ ประมาณวันอาทิตย์เนาะ กับมื้อนี้วันอังคาร อยู่วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ประมาณ 5-6 มื้อ แล้วก็สิได้กลับ น้องลี่หั้นสินำมามื้อวันพฤหัส เพราะว่ามื้ออื่นนี้เซ็งเนาะทุกคน ก็เลยว่ามาก่อน มากับน้องโมนาก่อนเนาะ มื้ออื่นนี่เป็นมื้อเข้าพรรษา ทุกคนสิไปเฮ็ดบุญอยู่ไสเนาะ ก็คอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะ <coughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้น้องรถก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องรถด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ล้องชานเนาะทุกคน อยู่เฮือนน้องรถเองเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย